วัฒนทรัพย์จาก YLG Bullion and Futures กันเลยนะครับ คุณฐิภาสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ราคาทองสัปดาห์นี้จะตึงๆเหมือนตลาดหุ้นไหมฮะ
ค่ะ ก็สำหรับราคาทองอาทิตย์นี้นะคะ
ครับ
ถ้าเทียบในราคาทองต่างประเทศก็มีโอกาสปรับตัวสูงขึ้นนะคะ แต่ถ้าเรากลับมาดูเป็นราคาทองในบ้านเราเองก็ยังให้กรอบไว้เท่าสัปดาห์ที่แล้วอยู่ที่ 18,000 จนถึง 18,500 ส่วนกรอบราคาต่างประเทศอยู่ที่ 1,230 จนถึง 1,270 สาเหตุหลักที่ทำให้ราคาทองในประเทศกรอบบ้านเราอาทิตย์นี้อาจจะไม่ได้มีการปรับตัวสูงขึ้นเหมือนต่างประเทศก็ยังเป็นเรื่องของค่าเงินบาทที่มีการแข็งค่าขึ้นอย่างต่อเนื่องทำให้ราคาทองไม่สามารถปรับตัวสูงขึ้นได้ค่ะ
ครับ ทีนี้บาทดูแล้วเหมือนจะแข็งขึ้นไปหลายคนประเมินว่าจะไปแตะ 30 หรือว่าหลุดเป็นเลขหลัก 2 29 ได้เลยทีเดียว ถ้าอย่างนี้มีคำแนะนำอย่างไรสำหรับนักลงทุนทองคำบ้างไหมครับคุณฐิภา
ค่ะก็สำหรับนักลงทุนนะคะก็ถ้าสำหรับนักลงทุนที่มีทองคำถืออยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นระยะกลางหรือระยะยาวมองว่าที่ระดับกรอบด้านบนอย่างของสัปดาห์นี้อยู่ที่ระดับประมาณ 18,500 อาจจะทยอยขายบางส่วนก็ได้แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นนักลงทุนระยะสั้นก็ยังแนะนำให้มีการลงทุนภายในอาทิตย์อย่างกรอบอาทิตย์นี้ที่ทาง YLG ให้ไว้อยู่ที่ราคา 18,000 จนถึง 18,500 ถ้าต้องการทำกำไรระยะสั้นก็อาจจะรอซื้อระดับประมาณ 18,100 แล้วก็ไปรอขายครั้งหนึ่งที่ระดับ 18,500 แต่ถ้ามองในแง่ของการเก็งกำไรระยะยาวช่วงนี้อาจจะมีความเสี่ยงค่อนข้างมากเพราะว่าปัจจัยที่เป็นตัวกดดันกับราคาทองในประเทศก็ยังเป็นเรื่องของค่าเงินบาท
ครับ
ซึ่งแข็งค่าขึ้นอย่างต่อเนื่องเพราะว่าอย่างถ้าเราเทียบราคาทองในปัจจุบันนะคะอย่างช่วงอาทิตย์ที่แล้วที่ขึ้นไปทำสูงของต่างประเทศที่ระดับ 1,262 แต่ราคาบ้านเราอยู่แค่ 18,500 เท่านั้นเองแต่ถ้าเทียบ 3เดือนก่อนหน้า
ไม่ได้ขึ้นตามเลย ฮะ
3เดือนก่อนหน้านะคะคุณพัฒน์ตอนนั้นราคาทองคำอยู่ที่ 19,200 จะเห็นได้ว่าที่ราคาทองเท่ากันแต่ว่าเงินบาทของเราในช่วง3เดือนที่ผ่านมาแข็งค่าขึ้นเกือบๆ2บาทได้ประมาณ1บาท70สตางค์ก็ค่อนข้างส่งผลเยอะกับราคาทองคำในประเทศ
โอ้โห ทำไมทำมาเงินบาทแข็งค่านี่เป็นปัจจัยหลักราคาทองบ้านเราขนาดนี้เลยนะคุณฐิภาเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะตอนนี้ก็คืออาจจะต้องเปลี่ยนกลยุทธ์อาจจะต้องมาดูเรื่องปัจจัยค่าเงินบาทเป็นตัวสำคัญด้วยเหมือนกันเพราะว่า
นะ ครับ
ส่งผลค่อนข้างเยอะค่ะ
ครับครับเอาละครับขอบคุณคุณฐิภามากนะครับ
ค่ะขอบพระคุณ
จาก YLG Bullion and Futures นะครับ
ค่ะ